นี่นะครับ เราก็เอาของฝากนะครับ มาฝากบอสโจนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> เซอร์ไพรส์บอสโจดูรังผึ้งโคตรใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลย นี่บอสโจกำลังเดินมานะครับ โอ้โหใหญ่มาก เราดูว่าบอสโจจะทำหน้ายังไงนะครับ ผมเมื่อเจอสิ่งนี้เข้าไป <laughs> ใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าต้องรอดู นะครับบอสโจอยู่ตรงนู้นนะครับ ผม นี่ผึ้งของเรา ครับ
บ้านหลังนี้
อยู่ดีมากนะครับ
ราคา
โอ้กำลังรีวิวรถของ พ่อคำมอดนะครับ พรขุนเดช ป๊าด
แก่ป่ะเนี่ย
ครับกำลังรีวิวนะครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องครอบครัว
มาอยู่สาวน้อยมีแต่รถ แต่เมื่อมาอยู่กับสาวน้อย
JO1 นะครับ
มีบ้านอยู่บนรถอีกต่างหากนี่
บ้านงบ ไม่เกินหมื่นค่ะงบ
ป๊าด พ่อคำมอดมีบ้านอยู่บนรถ
ไม่ถึงหมื่นเปิดบ้านใหม่พี่มามอดครับ
อืม
เปิดให้ชมบ้านหลังใหม่พี่มามอดราคาไม่เกิน10,000 บาท
โอ้
รถบ้านรถบ้าน
ทำเองอุปกรณ์ ก็ซื้อแต่หลังคามา5,000แค่นั้นเองแล้วก็นอกนั้นก็ modify เองหมด
อ๋อ
หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างบ้านเอามาติด
ปกติคือเป็นช้างอยู่แล้วป่ะครับ
ก็ไม่ได้ช่างแต่ว่ามันคิดเองทำเองแบบว่านึกอันใดได้ก็เฮ็ด
ภูมิปัญญา
ครับเพราะว่าเชื่อมได้ จังซี่นะก็เลยจัดการเองหมด โอ้ไฟหลอดนี่เป็นอย่างน้อยนี่เนาะ
ไปแล้ว
มันทักทายมันทักทาย
มันเป็นไฟดิสโก้
อ๋อ
อ้าวโอ้มันหลวมมันหลวม
เอา ระบบสัมผัส เป็นหลอดไฟที่ระบบสัมผัส
มันหลม
เพราะมือนั้นให้เขามายกหลังคาขึ้นน่ะมันเลยเขาไปจับ มันหลวม
นี่ก็เป็นรถบ้านของ พ่อคำมอดนะครับ
เมื่อได้ขึ้นฉากว่าขึ้นฉากถ้าพระท่านก็ดี นอนพักผ่อนอยู่นี่นี่แหละเขาบอกใช้รถเป็นบ้านใช้ร้านอาหารเป็นห้องครัว นะครับโปรดจงกำลังใจเอาดีขอให้
สะดวกเวลาฝนตกแล้วมัน
เป็นพาหนะคู่ใจเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขอบคุณครับบอส
ครับ
ไปห้อง
บอสครับมีหยังจะให้ครับ
โอ้ มาดูดิ โอ้ มีเซอร์ไพรส์จากเสี่ยอาร์ม JO1 ที่ท้ายคลิปสัตว์จะไปได้บ้างนี่ โอ
โอ้
ดู
เราระวังมันต่อยครับ มันระวังมันต่อยได้บอส
มันยังไม่สวมนวมไม่ต้องกลัว
ฟาด
ไม่มีแต่น้ำหวานไม่มีน้ำหวานมีแต่ดังแหใช่ไหม
กินตัวอ่อนมันครับ
โอ้ตกใจ
ฟาด
กัดลิ้น
น้ำหวานมีอีกอันหนึงอยู่น้ำหวานก็มีครับ
น้ำหวานมีครับเอามาให้
มี
ขอบคุณมากครับเสี่ยอาร์ม
ยำ ครับ
ของฝาก
ระวังพึ่ง
ตอดปากมัน ปากห้อง
ครับได้แล้วครับได้ของฝากแล้วครับ อันนี้เปิดผมมาครั้งแรกนะครับของ นี่มาที่นี่ครั้งแรกเลย โดมใหญ่มากนะครับสุดยอด
วัน
ครับได้แล้ว โอเคเซอร์ไพรส์ครับบอสโจบอกตกใจครับ ได้รังผึ้งกลับไปแล้วนะครับอันนู้นก็จะไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในโดมนะครับ โอเคเราขยับรถไปนะครับ ไปแล้วพอขมอดไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับซีรีส์ เพิ่นถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ <laughs> เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ยอดครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเขาเรียกโดมสาวน้อยเนาะ โดมสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ก็กำลัง ขับเข้าไปนะครับผมก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในการถ่ายเนาะผมก็มาไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้เอาของไปเซอร์ไพรส์ บอสโจเรียบร้อยนะครับเป็น รังผึ้ง <laughs> ครับนี่แล้วเดี๋ยวเอาไปเบิ้งครับอาณาจักร ข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโอ้ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านบอสโจนะครับ โอ้ ใหญ่มากครับอลังการนะครับ ที่ซ้อมนะครับสาวน้อยรำเพลินโชว์ สาวน้อยรถแห่สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดแล้วก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหมอลำครับ
ตามสบายเดี๋ยวมานั่งขายนี่แหละหม้อแม่อยู่เดี๋ยวอาบน้ำจะบักกัน
นี่ครับ
โอ้ สิบ่ได้หาแสนหาล้านวิวมันเตี๋ย
นี่ครับ
ใช่เบิดมือ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อกัน อันนี้ฝากให้บอส
ไปจะได้มาจังได
โอ้นี่ครับ
ครับฝากค่ะ
ไปยังไงมายังไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพอดีมาเยี่ยมยามครับโอ
โอ้
้
มาแต่ไซนี่
มาแต่เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ชลบุรีครับพอ
โอ้คือว่าฝนตก
ใช่ครับ
โอ้ติดตามอยู่ได้ติดตามอยู่ได้
<laughs> ขอบคุณมากๆครับก็เลยพอเมื่อคืนนี้ถึงโคราชก็เลยนอนโคราชแล้วก็ยิงยาวมาเลย
ติดตามอยู่ เอา เขาไปถ่ายบรรยากาศตอนนี้เขาจะคุยกัน
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณพอกัน ครับ บ้านบอสเนาะโอเค บ้านบอส ครับโอ้ยิ่งใหญ่ อลังการครับผม อลังการมากๆสวัสดีครับอันนี้
ครับ
เขาเรียกท่านมหาใช่ไหมครับทำไมถึงเรียกท่านมหาครับผมอยากสอบถามชื่อนี้
ครับผม ความเป็นมามันครับ
ครับเอาสั้นๆ
สึกนี่แหละ โอ๊ย บวชมาครับ
อ๋อเขาเรียกว่าทิศพิทิศอะไรงี้บอก
บวช ก็เพิ่นเอิ้นตามที่ว่าผมเรียนจบเปรียญมา
โอ
เรียนจบเปรียญมา
้ ทรงได้ทรงได้ท่านมหาอ๋อเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เรียนจบเปรียญมา เพิ่นก็เลยเอิ้นท่านมหา
อ๋อ อ๋อท่านมหา
เพิ่นก็เลยบ่เซาเอิ้นนะครับ
<laughs> ครับผมท่านมหาแล้วชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไร
ชื่อหนุ่มครับ
อ๋อพี่หนุ่มพี่หนุ่มนะครับอ๋อไอ้หนุ่มเนาะ
ครับผม ชื่อหนุ่มครับ ครับผม
<laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด ใช่โอ้อันนี้ก็บ้านของบอสใช่ไหมครับอันนี้บ้านบอสโจ
ครับบ้านบอสโจ มาครั้งแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกเลยครับไม่
เยี่ยมอาณาจักรสาวน้อยครั้งแรกเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยครับ
ใช่ครับสาวน้อยครั้งแรก
แล้วยังมีของฝากมาให้พ่อโจอีกขอบคุณแทนพ่อโจมากๆนะครับ
<laughs> ใช่ ครับแล้ว
สุดยอด
ไอ้ตรงนู้นอันนี้คืออะไรหลังสองหลัง
อยู่เก้าอี้นี่แน่เลย
อันนู้นคืออะไรครับเรียกบ้าน
ตรงนั้นเป็นคาเฟ่ตรงที่ซ้อม
บ้าน คาเฟ่ที่ซ้อมเนาะ
ซ้อมดนตรี แล้วฝั่งนู้นจะเป็น
อ๋อ
หอพัก
หอพัก
หอพักแล้วตรงนู้นจะเป็นหอซ้อม
หอพักอ๋อ หอซ้อมคือ
คือโดมซ้อม
โดมซ้อม
แล้วก็จะมีหอพักติดโดมอีก
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมนะครับอีกคลิปต่อไปนะครับเนาะ
อ่าโอเคครับพาไปเยี่ยม
<coughs> ตอนนี้เปิดช่องใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อยครับ
ที่ผมได้เข้าไปสัมภาษณ์วันนั้นเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับโอ้ขอบคุณท่านมหาครับ
ผมชอบตรงที่ เสี่ยอาร์มพูดคำว่า น้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว
ครับผม <laughs> ใช่ครับใช่
ย่อมเติมเต็มได้ สุดยอด
ว่าโอ้มัน อันนี้ผู้จัดการ
อันนี้ขอแนะนำครับนี่คือ
โอ้
ผู้จัดการมาเดี่ยวผู้จัดการบอสโจครับผมนี่เลยครับตัวจริงเสียงจริงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาเดียวสวัสดีครับอ๋อเคยได้เบิ่งคลิปอยู่ครับอ๋อ
นี่คลิปแรกเพิ่นก็ ขิงว่าท่านครับ สุดยอดเลยครับ
<laughs> ครับโอเคผู้จัดการเนาะ
ครับผม
อ๋อจริง
ชมได้เลยครับ
ครับโอเคไปเดินดูรถแห่ครับ
เดินชมตลาด ครับ
โอเค